แค่นาผ้าสวย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุก
นักวิทย์น้อยโดย
นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งสองสามค่ะ
จากการเรียนรู้เรื่องโลกสวยด้วยสีสัน เด็กๆและครูได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เห็นต้นไม้ ดอกไม้สีสันมากมาย
สดชื่นดีจังเลยค่ะ
แต่เด็กๆสังเกตเห็นใบไม้แห้งสีน้ำตาลร่วงหล่นอยู่มากมาย
มากเลยค่ะ
เยอะมากเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูช่วยกันเก็บนะคะ
โอเคค่ะ
ขาใบแห้งเต็มเลยค่ะ
ไหนลูก โอ้ ใบแห้งเต็มเลย
เต็มนี่เลยค่ะ
เต็มเลยเหรอคะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าใบแห้งนี้เราจะไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะ เอาไปทำอะไรดีลูก สีออกน้ำตาลเหรอลูก ติดมือมานิดนึงใช่ไหมลูก เราจะสกัดสีของใบไม้แห้งนี้ได้หรือเปล่า และจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกนะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของการทำโครงงานในครั้งนี้
เพื่อศึกษาวิธีการสกัดสีจากใบไม้แห้งได้ และเพื่อสามารถบอกความแตกต่างของผลการย้อมผ้าที่ต่างชนิดกันได้
ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เด็กๆ จะเอาสีของใบไม้แห้งออกมาได้อย่างไร เด็กๆ ทดสอบโดยการฉีกใบไม้แห้ง แล้วสังเกตว่าสีติดมือหรือไม่ ผลปรากฏว่ามีสีน้ำตาลเล็กน้อย แต่สีไม่ติดมือ เด็กๆ และคุณครูจึงร่วมสนทนากันว่าจะมีวิธีการใดที่จะทำให้ได้สีของใบไม้แห้งออกมาให้ได้มากที่สุด จากประสบการณ์เดิม และเด็กๆนำกลับไปถามผู้ปกครอง ได้คำตอบว่าการสกัดสีจากใบไม้มีวิธีการดังนี้การขยำ
หนึ่ง
สอง การตำ
สาม
การต้ม เด็กๆ และครูจึงช่วยกันลงความเห็นต่อไปอีกว่า
เราจะเอาใบอะไรดีมาสกัดสี นะคะ เราจะเอาใบอะไรดีมาลองสกัดสีดู เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันลงคะแนนตรงนี้นะคะ เลือกอันไหนก็ใส่หัวใจอันนั้นนะคะ โอเคค่ะ ไปเลือกอันไหนก่อน ใส่หัวใจที่ใบอะไรดีนะ
ตั้งคำถามที่เด็กๆอยากรู้
หนึ่ง
เราจะสกัดสีของใบแคนาด้วยวิธีการขยำ การตำ การต้ม จะได้สีที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สอง น้ำสีที่สกัดจากใบแคนาแห้ง นำมาย้อมผ้าได้หรือไม่ สาม การย้อมผ้าต่างชนิด สีที่ได้จะแตกต่างกันอย่างไร จึงเป็นที่สนใจของเด็กๆ ที่จะเรียนโครงงานเรื่อง แคนา ผ้าสวย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน
คำถามที่หนึ่ง เราจะสกัดสีของใบแคนาแห้งด้วยวิธีการขยำ การตำ การต้ม จะได้สีที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมความคิดเห็นและข้อสันนิษฐาน หากเราใช้วิธีการขยำจะได้สีน้ำตาลอ่อน วิธีการตำจะได้สีน้ำตาลเข้ม วิธีการต้มจะได้สีเหลือง และสำรวจอุปกรณ์ที่จะนำมาปฏิบัติการทดลอง ขั้นตอนที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เด็กๆช่วยกันจัดเตรียมอุปกรณ์การทดลอง สอง ครูแนะนำวิธีการทดลอง เพราะเตามีความร้อน เด็กไม่ควรหยอกล้อกัน เพราะอาจเกิดอันตรายได้ สาม เด็กและครูวางแผนการทดลอง สี่ วิธีการทดลอง ห้า นำใบแคนาแห้ง ขยำ ตำ และต้ม เด็กๆช่วยกันเก็บใบแคนาที่ร่วงหล่น คัดแยกเศษไม้ใบหญ้าออก เลือกเอาเฉพาะใบแคนาแห้ง จากนั้นนำไปล้างแล้วผึ่งลมไว้ให้แห้ง
ล้างเสร็จแล้วค่ะ
ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วยกันขยำใบไม้ตามวิธีการที่ตกลงกัน
อย่าให้หกนะลูกอย่าให้หกนะเท ปึ๊บเอาแก้วที่หนึ่ง
แก้วที่สอง
แก้วที่สอง
เดี๋ยวทำแก้วที่สามด้วยนะ
แก้วที่สาม แก้วที่สาม เอาเทเทเอาทีนี้คั้นน้ำออกเลยลูก เอาตั้งแก้วไว้ดีๆเออคั้นคั้นคั้นนั่นแหละช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน สีมันออกไหมลูก
ออกค่ะ
จากวิธีการขยำได้น้ำสีคล้ายโคลน เมื่อกรองใส่ขวดใสตั้งไว้ ได้สีน้ำตาลค่ะ วิธีการตำ หยิบใบแคนาที่เตรียมไว้หนึ่งถ้วยลงไปในครก แล้วพยายามตำให้ละเอียด ตักใส่กะละมัง แล้วเทน้ำตามลงไปสามแก้ว
ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ
คนให้เข้ากัน แล้วใช้กระชอนกรองเอาเศษใบไม้ออกให้เหลือแต่น้ำ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิท
จากนั้นเทใส่ขวดใส สีที่ได้คือสีน้ำตาลเข้มค่ะ วิธีการต้ม เทน้ำสามแก้วลงไปในหม้อต้ม หยิบใบแคนาแห้งหนึ่งถ้วยลงไปในหม้อต้ม ปิดฝารอน้ำเดือด
ครูคะมันหอมจังเลยค่ะ
มันหอมเหรอลูก อืม อย่าอย่าไปดมใกล้นะลูกน้ำยังร้อนอยู่ค่ะ
หอมมากเลยค่ะ
มีกลิ่นหอมแล้วสีมันเป็นยังไงลูก
สี
น้ำร้อนคุณครูต้องช่วยนะคะ
ขามันเหมือนสีกาแฟเลย
ใช้วิธีการต้มสีที่ได้คือสีดำค่ะ ขั้นตอนที่สี่ สังเกตและการบรรยาย เด็กและครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับสีใบแคนาแห้งที่ผ่านการขยำ การตำ การต้ม จากการสังเกตด้วยตาเปล่า พบว่าการต้มจะได้สีที่เข้มกว่าการขยำและการตำ และเด็กๆช่วยดมกลิ่นของน้ำใบแคนาแห้ง ขั้นตอนที่ห้า บันทึกผลการทดลอง สรุปว่าการขยำได้สีน้ำตาล การตำได้สีน้ำตาลเข้ม และการต้มได้สีดำ ไม่ตรงกับข้อสันนิษฐาน ขั้นตอนที่หก สรุปและอภิปรายผล จากการศึกษาทดลองของเด็กๆ ได้เรียนรู้ว่าเรื่องการสกัดสีของใบแคนาแห้ง มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กๆสันนิษฐานว่าการขยำได้สีน้ำตาลอ่อน การตำได้สีน้ำตาลเข้ม การต้มได้สีเหลือง จึงไม่เป็นตามข้อสันนิษฐานที่ตั้งไว้ แต่สิ่งที่ค้นพบใหม่คือ การสกัดสีจากใบแคนาแห้ง โดยวิธีการต้มทำให้ได้สีชัดเข้มข้น ทั้งสามวิธีนี้ได้สีออกมาไม่เหมือนกัน เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำ และการขยำ การตำ แรงบดใบให้ละเอียดก็ไม่เท่ากัน คำถามที่สอง น้ำสีที่สกัดจากใบแคนาแห้งนำมาย้อมผ้าได้หรือไม่ และผ้าต่างชนิดกัน สีที่ย้อมติดผ้านั้นจะแตกต่างกันอย่างไร ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ จากการทดลองที่หนึ่งทำให้เด็กๆสงสัยว่าน้ำสีใบแคนาแห้งโดยวิธีการต้มทำให้ได้สีที่เข้มมาก เราจะนำมาย้อมผ้าได้หรือไม่ ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เมื่อเด็กๆเกิดข้อสงสัย เด็กๆและครูจึงร่วมสนทนากัน คุณครูจึงพาไปสืบค้นข้อมูลที่ห้องอินเทอร์เน็ต โดยครูคอยให้ความช่วยเหลือ และพาไปปรึกษาคุณครูวิทยาศาสตร์
ครูอ้อค่ะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
หนูเจอใบแคนาแห้งค่ะ
ค่ะหนูเอาไปต้มมาแล้วใช่ไหมคะลูกได้สีอะไรคะ
ใช่ค่ะ สีกาแฟ
สีกาแฟเป็นสีเป็นสีเข้มๆใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะเอาไปย้อมผ้าได้ ทีนี้คุณครูอ้อจะแนะนำว่า
จะย้อมยังไงให้มันสวยล่ะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ จะมีผ้าทั้งหมดสามชนิดที่รู้คุณสมบัติของผ้าทั้งสามชนิดกันนะคะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งผ้ามัสลิน ผ้ามัสลินจะเป็นผ้าที่มีความนุ่ม ต่อไปเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายจะมีคุณสมบัติที่นุ่มละเอียด ต่อไปเป็นผ้าด้ายดิบนะลูกนะ ผ้าด้ายดิบจะมีความแข็ง
ค่ะ
มีความหยาบ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ผ่านกระบวนการ
จากการที่ได้ขอความปรึกษาจากคุณครูวิทยาศาสตร์ และสืบค้นวิธีการย้อมผ้าทางอินเทอร์เน็ต
สีที่สกัดจากใบแคนาต้มนั้น เอามาทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ ไปถามครูอ้อมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ มัสลินกับผ้า ได้ดิบสองชนิดนะคะเราจะเอาผ้ามัสลินกับผ้าด้ายดิบมาทดลอง
เด็กๆจึงรวบรวมข้อคิดเห็นและช่วยกันเลือกผ้าที่จะนำมาย้อมสองชนิดคือ หนึ่ง ผ้าด้ายดิบ เพราะเป็นผ้าที่ยังไม่ผ่านการฟอกสีและมีราคาที่ไม่แพง สอง ผ้ามัสลิน เนื่องจากคุณครูวิทยาศาสตร์แนะนำว่าเป็นผ้าที่โดยส่วนใหญ่นิยมนำมาย้อม
สีน้ำตาลใช่ไหมคะโอเค เราสันนิษฐานว่าผ้า
และสันนิษฐานว่าผ้าด้ายดิบจะย้อมได้สีน้ำตาลอ่อน ผ้ามัสลินจะย้อมได้สีน้ำตาลเข้ม ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะครูและเด็กสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับใบแคนาต้มว่าจะย้อมผ้าได้หรือไม่ โดยเด็กๆและครูร่วมกันทำการทดลองด้วยตนเอง เด็กและครูช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำการทดลองตามที่ตกลงกันไว้ โดยได้กำหนดสิ่งต่างๆที่จะย้อมผ้าว่าผ้าด้ายดิบและผ้ามัสลินจะย้อมสีน้ำใบแคนาได้หรือไม่ เด็กๆใช้อุปกรณ์ตามที่เด็กๆได้ระดมความคิด เด็กๆลงมือปฏิบัติการทดลองตามขั้นตอนที่ได้ศึกษาค้นคว้าจากห้องอินเทอร์เน็ต โดยคุณครูดูแลให้คำแนะนำคอยช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด
อันนี้คือผ้าด้ายดิบค่ะ
ทำการทดลองตามที่ตกลงกันไว้ โดยกำหนดสิ่งต่างๆที่จะทำการทดลองดังนี้ การใช้ผ้าด้ายดิบย้อมด้วยน้ำสีใบแคนาสกัดจะได้สีน้ำตาลอ่อนหรือไม่ การใช้ผ้ามัสลินย้อมด้วยน้ำสีใบแคนาสกัดจะได้สีน้ำตาลเข้มหรือไม่ ขั้นที่สี่ การสังเกตและการบรรยาย เมื่อทำการทดลองตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูและเด็กสังเกตเปรียบเทียบว่า ผ้าด้ายดิบที่ย้อมด้วยน้ำใบแคนาจะได้สีน้ำตาลอ่อนหรือไม่ และผ้ามัสลินที่ย้อมด้วยน้ำใบแคนาจะได้สีน้ำตาลเข้มหรือไม่ เมื่อเด็กๆย้อมออกมาแล้ว ก็ได้สีตรงกับข้อสันนิษฐานที่ตั้งไว้ ขั้นที่ห้า บันทึกผลการทดลอง เด็กๆได้บันทึกผลการทดลองจากสิ่งที่ค้นพบ โดยวิธีนำแผ่นผ้าที่ย้อมแล้ว ติดในตารางบันทึกผลที่ครูช่วยเตรียมไว้ให้อยู่หน้าชั้นเรียน ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล เด็กๆอภิปรายผลการทดลองหน้าชั้นเรียน คุณครูจึงตั้งคำถามว่า แล้วเด็กๆจะนำผ้าที่ย้อมนี้ไปทำอะไรต่อได้บ้างคะ เด็กๆจึงช่วยกันระดมความคิดว่าอยากให้คุณครูพาทำกระเป๋าใส่ดินสอค่ะ และทำกระเป๋าใส่ตังด้วยค่ะ คุณครูจึงพาเด็กๆทำกระเป๋าผ้า โดยให้เด็กๆช่วยเตรียมอุปกรณ์และร้อยเข็มกับด้าย
คุณครูจะให้เด็กๆร้อยเข็ม อ่าเราก็เอาด้ายร้อยเข้าไปทำได้ไหม อ่าทำได้นะคะ
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักคิดวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
จากนั้นสายชั้นอนุบาลก็เปิดห้องเรียนจัดนิทรรศการ เชิญท่านผอ.คุณครูและพี่ๆมาชมผลงานของเราค่ะ
เป็นผ้าสีนี้แล้วทำยังไงต่อคะ โอ้คนละสี แสดงว่า
อันนี้มันจะเป็นสีเข้มกว่าค่ะ
อ่ามันเข้มกว่าเพราะอะไรทำมาจากอะไร
ผ้าอะไรลูกที่มันติดชัดกว่าบอกผอสิลูก
โอ้ยเก่งจังเลย
ติดชัดกว่าใช่ไหมคะเพราะผ้ามันเป็นยังไงลูก
เพราะเนื้อผ้ามันเป็นยังไง เนื้อผ้ามันนุ่มอ๋อเนื้อผ้ามันนุ่มแต่อันนี้มันหยาบใช่ไหม มันแข็ง นะคะ
อืม
สวยจังเลย
อืม
อ๋อผ้าลายดิบเหรอคะอุ้ยสวยจังเลยค่ะ เอาไว้ใส่ตังค์เหรอคะ
ไหนมีตังค์ใส่ไหม
ไหน
เอาตังค์มาใส่
โอ้โหสวยจังเลย
อันนี้ค่ะอันนี้รูปอะไร สรุปได้ตัวไหน สรุปได้ตัวไหนเยอะกว่า อันไหนเยอะที่สุด เท่าไหร่นะ